สวัสดีครับ มื้อนี้พามาสับหน่อไม้ไปฝากพี่น้องทางกรุงเทพ หน่อไม้ออกก็เนาะแค่แนะอยู่ ก่อนสิสับก็ถ่ายคลิปไว้ก่อน คลิปตอนสับบ่มีคนถ่ายให้ มาผู้เดียว นี่ หน่อกำลังออกงามๆเลย บ่ทันยาวปานใดแต่ว่าก็ต้องสับแล้วล่ะ เพราะว่าสิไปกรุงเทพแล้ว มื้อนี้สิไปกรุงเทพแล้วนี่ นั่น นี่ก็แม่น มาเบิ่งทางนี้ นี่ หน่อนี่ก็ยาวแล้ว มาทางนี้อีกสองหน่อ ทางนี้อีกสองหน่อนี่ โอ้ย งามงามมีหน่องามอยู่เด้อ อ๋อเฮียงกันเลย ทางผีมีบ่ โอ้ยก่อนเฮียงบ่ได้เดี๋ยวมันสิเสียบมือ เดี๋ยวยอดมันสิเสียบมือ โอ้ นี่ ทางนี้ มีอยู่เดือน นี่ อีกหน่อหนึ่งอยู่นี่ อืม ผีมีบ่ โอ้ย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  ทางนี้มีแต่แหนงเอ้ยบ่เห็น หน่อเลย เอ้า มีอยู่ตัวนี่ เออ มันก็มีอยู่ ฮะ มีอยู่ มีอยู่ ได้อยู่ตัวนี่ คุ้มเฟืองไว้ ไหนมาเบิ่งทางผีเบิ่งเป็นจั่งใด ก่อนนี่มีบ่น้อ เด้ โอ้ ว่าแต่บ่มี มีตัวนี่ นี่ งองงอยู่นี่ ได้อยู่หน่อยหนึ่งก็เอา อันนี้ โอ้ นี่ ลี่อยู่นี่ก็มี <coughs> เฮ้ย อืม มีพอได้อยู่ พอได้ฝากอยู่ พอได้ฝากพี่น้องทางกรุงเทพอยู่ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ